สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับก็มีโปรแกรมฟุตบอลยูโรด้วยกัน 2 คู่นะครับก็คู่แรกจะเป็นทางด้านของสเปนนะครับที่เจอกับเยอรมนีในช่วง 5 ทุ่มนะครับและอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นทางด้านของโปรตุเกสซึ่งจะลงทำการแข่งขันพบกับทางด้านของฝรั่งเศสครับวันนี้ครับจะไปโฟกัสกันที่ 1 คู่ครับจะเป็นคู่ของสเปนและเยอรมนีนะครับสเปนนะครับอันดับ FIFA ranking ของพวกเขาเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 8 ของโลกนะครับส่วนเยอรมนีนะครับอยู่อันดับที่ 16 ของโลกครับส่วน HDC วันนี้ครับก็อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันเลยนะครับมาดู Head to Head กันหน่อยนะครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมาครับเมื่อปี 2022 หรือ 2 ปีที่แล้วครับก็จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 นะครับส่วนฟอร์มของสเปนครับลงเล่นในรายการนี้ทั้งหมด 4 นัดนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้ 100% เลยครับนัดล่าสุดก็ถล่มจอร์เจียมาที่ 4-1 ด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของเยอรมนีครับนัดล่าสุดนะครับเอาชนะเดนมาร์กได้ที่ 2-0 ครับลงเล่น 4 นัดนะครับมีเสมอนัดเดียวนะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยสูสีเบียดเบียดกันเลยนะครับวันนี้นะครับเปรตเปิดมาอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันครับส่วนตัวครับยังชื่นชอบทางด้านของ เจ้าภาพอยู่นะครับยังมองว่าเจ้าภาพเนี่ยน่าจะมีอะไรนะครับอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะครับก็เป็นได้ครับวันนี้มองว่าวันนี้เจ้าภาพใน 90 นาทีคงไม่น่าถึงแพ้ครับถึงแม้ว่าสเปนเนี่ยในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีก็ตามนะครับแต่ยังมองว่า เจ้าภาพเยอรมันเนี่ยก็ถือว่ามีทีมเป็นทีมที่มีระบบนะครับแล้วก็ผู้เล่นตัวหลักๆชุดเก่าๆเนี่ยยังอยู่ส่วนทางด้านของสเปนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นแบบดาวรุ่งหน้าใหม่นะครับก็มองว่าวันนี้อ้างอิงไปทางด้านของเจ้าภาพอย่างเยอรมันดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องใหม่แล้วนะครับพอดีว่าช่องหลักเนี่ยก็ ขิดขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยครับก็ฝากติดตามช่องนี้เอาด้วยนะครับเดี๋ยวมาพบกันในไลฟ์สดในช่วง 6 โมงเย็นครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม